ครับเราหลุดออกจากฟลอริดาเนี่ยนะครับ เราเดินทางตั้งแต่ตี 3ครับของวันนี้ แล้วก็ เราเพิ่งพ้นออกจากรัฐฟลอริดานะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อย่างที่เล่าให้ฟังครับฟลอริดานี้มันใหญ่มากครับ มันอยู่ตอนใต้ของอเมริกาแล้ว ตอนที่เราอยู่เราก็อยู่ตอนใต้ลงไปอีกครับ ตอนใต้ของฟลอริดาอีก มันก็เลย ตอนนี้เราเข้ารัฐ Georgia นะครับ ตอนนี้เราเข้ารัฐ Georgia แล้วครับ ครับ ฟลอริดา Georgia เราน่าจะผ่านประมาณ 5-6 รัฐนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ การเดินทางสภาพ จราจรก็ สบายๆครับ รถไม่ติดนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ จะดูข่าวไปด้วยครับ ดูข่าวโควิด -19 ว่าเป็นยังไงบ้าง บางทีก็สลับกับการพิจารณากายไปนะครับ มันก็ช่วยได้ครับ มันก็ช่วยได้บ้างครับ แต่ไม่ได้ช่วยได้ คือถ้าเราไม่มี กายเป็นที่ยึดนะครับ มันก็จะแย่ไปกว่านี้ครับ แต่ว่าเราก็โชคดี เพราะว่า เราก็ได้นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามา ใช้ใน วิกฤตนะครับ ว่าเฮ้ยเวลาเราทุกข์เวลาเราคิดมาก เวลาเราคิดถึงเรื่องอื่น คิดถึงคนอื่น คิดถึงโรคระบาด คิดถึงโน่นนี่นั่น แต่นั้นเราไม่สบายใจ แล้วก็พิจารณากายครับ แต่ช่วงนี้มันอาจจะทำได้ไม่ปกติเหมือนสภาวะทั่วไปครับ ก็พยายามทำครับ พยายามฟังธรรมะ พยายามฟังการแสดงธรรมของหลวงพ่อจรัญทักขินายโย พยายามปฏิบัติตามท่านนะครับ พยายามเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ทำได้ครับ แต่ว่า ในสภาวะเช่นนี้มันก็ไม่ได้ 100% นะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้ไหม ใน วินาทีนี้ไม่มีอะไรช่วยเราได้นะครับ นอกจากเราก็ต้องหาที่พึ่ง ให้กับตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คำสอนของพระพุทธเจ้ามาพิจารณากายนะครับ พิจารณาตับไตไส้พุงเอาจิตไว้ในกายไม่ส่งจิตออกนอก การส่งจิตออกนอกก็ดูข่าวดู อะไรเงี้ยมันทำให้เราแพนิคมันทำให้เราตื่นเต้นตกใจได้ครับพอเรามาพิจารณากาย ผมขนเล็บฟันหนังมันก็ช่วยได้ครับแต่มัน ก็ต้องพยายามครับแต่ยังดีที่เรายังมีที่พึ่งเรายังรู้ว่าอ๋อเราต้องทำอย่างนี้นะประมาณนี้ครับ ก็ จะ รายงานแล้วก็จะนำเสนอรายการนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ